โอ้ยปวดท้อง
เป็นยังไงบ้าง
เนี่ย
<laughs> นึกว่าท้องหรือว่าคนท้อง
โอ้ยไม่ไหวทำซักผ้าไม่ไหว
มีอาการเป็นไงบ้าง ที่ว่าปวดท้อง
คือเอ๋ไม่ถ่ายเหมือนเดิมมาแหละป้าเอ๋ไม่ค่อยถ่ายไง
อืม
พอเอ๋ไม่ถ่ายเด็กก็ปวดเสียดใต้ท้องน้อยเนี่ย
อืม
ไม่ต้องถามเลยว่าเพราะอะไรเพราะว่าเป็นทนท้องผูกแล้วไง
อ๋อ
คุยกับธาตุหนักอยู่แล้ว
อืม
คือไม่ถ่ายที่ถ่ายมันก็ขี้กระต่ายอ่ะ
อืม
เอ๋ไม่อยากเบง
คนท้องผูกก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ
เอ๋ไม่อยากเบงเพราะว่าเขาบอกเบ่งแล้วมันจะแบบเป็นเขาเรียกอะไรนะ
เดี๋ยวกลัวเป็นริดสีดวงใช่ไหม
มีสะดวงเออจะผายลมก็ไม่ผายอ่ะมันบอกมันอึดๆเนี่ยมันท้องอืดๆอ่ะคือเอาง่ายๆคือเอ๋ท้องผูกอ่ะ
อ่า เดี๋ยวตัวนี้มันจะมีสรรพคุณหลายอย่าง
โอ้
มีเป็นโปรไบโอติก ทานแล้วมีรสชาติอร่อยด้วย
เออพาไปเอามาลองดูแล้วกัน
โอเค
ไม่ละพอละอาบน้ำก่อนไม่ไหวไม่ทำงานบ้านแล้วเนี่ยปวดท้องมาก
อ่า นี่เลย คาริสโปรไบโอติก นี่นี่เตงดูตัวนี้
นี่หรอ
มันเป็นอาหารสำหรับคน
คาริส โปรไบโอติก
ที่ ท้องผูกท้องเสียถ่ายไม่สุด หรือว่าไม่ถ่าย เหมาะสำหรับทาน
ใช่ ไม่ถ่ายเลยไม่เอาหลักๆเลยของเอ๋อะคือเอ๋เป็นคนถ่ายยากไม่ใช่ไม่ถ่ายเลยแต่ถ่ายยากมาก
อือฮึ ใช่ ถ่ายยากก็ต้องทานไง
ถึงจะกินอะไรที่เขาบอกว่ากินแล้วมันจะเป็นลดอนุมูลอิสระเอ้ยผลไม้อะไรเอ๋ก็ไม่ถ่ายไงนี่คืออะไรอะอันนี้มันทำมาจากอะไรอะเขาบอกว่าสารสกัดจากส้มแขกด้วยเหรอ
อืม อ่า สารที่สกัดจากส้มแขก
ก็มีส้มแขกด้วยแล้วเขาก็มีอิมูลินเป็นใยอาหารที่ร่างกายไม่สามารถย่อยได้และไม่ให้พลังงานแต่เป็นอาหารของจุลินทรีย์ไบโอติกช่วยลดการดูดซึมน้ำตาลและไขมันในร่างกายสารสกัดจากส้มสีแดงส้มสีแดงช่วยเผาผลาญไขมันที่สะสมในร่างกายนี่ทานเวลาไหนดีที่สุดทานทุกวันได้ไหม
อืม ทาน ทานได้ทุกวันเลยวันละหนึ่งครั้ง
แต่ตรงนี้เขาบอกว่าทานก่อนนอนอ่าพอดีเลยจะได้ลองเลยเนี่ยกำลังจะนอนกำลังเดี๋ยวจะนอนแล้วก็สามารถรับประทานได้ทุกช่วงเวลาที่สำคัญคือต้องอย่างต่อเนื่องในเวลาเดียวกันแล้วก็ต่อเนื่องกันทุกวันหนึ่งซองก่อนนอนก็ต้องเป็นหนึ่งซองก่อนนอนไปตลอดเพื่อที่จะได้เห็นผล
อือฮึ อ่า อ่าฮะอันนี้เรามีหนึ่งกล่องเขาจะมีอยู่สิบซอง เราก็จะทานติดต่อกันสิบวัน
อืม
เดี๋ยวจะเราจะมาดูกันว่า
อ่าฮะ เดี๋ยวนะ
ผลจะเป็นยังไง แล้วก็นี่เป็นซองๆได้กินง่าย
มีซองซองอย่างนี้
ฉีกซองเทใส่ปากหรือว่าจะชงกับน้ำ
อุ้ยแต่เอ๋ไม่เคยกินแบบไม่เคยกินฉีกซองแบบนี้กินเลยนะ
ลองดูก่อน ลองดูก่อน มันจะมีรสเลมอน ถ้าว่าเรากินน้ำตามมันจะมีรสหวานๆตรงโคนลิ้น
เหรอ เคยกินหรือว่าติดกินแต่ <laughs> อีโนแล้วก็จะเอ็นี่
<laughs> ลองดู ลองดู ตัวเองต้องลองดูก่อนนี้
เหรอซองเล็กกระทัดรัด
อือฮึ อีกแค่ซองเดียวพอ เพราะว่าเป็นปริมาณที่
เหรอ
ร่างกายเราสมควรได้รับต่อหนึ่งวัน อ่า ฉีกซองเลย
เขาก็จะมีที่ฉีกอย่างนี้
ที่ฉีก ฉีกง่ายๆ ลองดู ลองดู ลองดู
อืม
ของมีต้องลอง
กินอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ อ่ะลองเทไปนิดนึงก่อน ดูว่ารสชาติเป็นไง ถ้าไม่ดีเดี๋ยวค่อยผสมน้ำ
อืม
อร่อยไหม
อร่อยอร่อยอร่อย
เหมือนกินขนม รสชาติ
แต่ว่าไม่ควรที่จะแตะกินแบบนี้เลย อืมควรจะกินก็กินเลยเอาเลยนะ
อืมโอเค กินเลย แล้วเดี๋ยวดื่มน้ำตาม หมดซอง
วันนี้กินคาริสเป็นวันที่สาม วันแรกกับวันที่สองเนี่ย เอ่อมันจะมันจะถ่ายเลยอ่ะมันเป็นไปไม่ได้มันต้องให้ตัวคาริสเนี่ยมันไปปรับระบบในเรื่องของเอ่อในลำไส้อ่ะให้มันเกิดปฏิกิริยากับสิ่งที่เรามันจะทำให้เราขับถ่ายออกมาเงี้ยอันนี้เป็นความคิดเห็นนะแต่โดยทั่วๆไปอ่ะจะกินปุ๊บเลยเห็นผลนะยากเพราะฉะนั้นวันนี้วันที่สามค่ะแต่ถามว่าเอาวันตั้งแต่วันที่สองถ่ายมาไหมถ่ายแล้วนะถ่ายแล้วถ่ายปกติด้วย แล้วก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่า เอ่อมันจะมีการกระตุ้นให้รู้สึกก่อนแล้วก็จะเริ่มถ่าย อ่าวันหนึ่งก็จะประมาณสองครั้งไม่ถึงขนาดทำให้เราต้องรีบรนหรือว่ามีปัญหาในเรื่องของการเดินทางมันจะมีการเตือนให้เราได้รู้สึกเนี้ย
อืม
อืมอันนี้เป็นวันที่สามเนาะเราก็จะกินให้ครบติดต่อกันทุกวันเลยเพื่อที่มันจะได้ปรับสภาพได้นะคะ
อือฮึ
สวัสดีค่ะ เป็นยังไงคะ วันนี้ก็ครบ สิบ วันแล้วนะคะของ เวอรีน่า คารีส โพรไบโอติกนะคะ อาหารเสริมที่มีโดดเด่นจุลินทรีย์โปรไบโอติกที่เหมาะสมกับลำไส้ของมนุษย์นะคะ แล้วก็เป็นสารพรีไบโอติกนะคะ จุลินทรีย์ตัวนี้นะคะจะมีให้พลังงานได้ดีมากนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับคนที่แพ้นมนะคะ สามารถดื่มได้เพราะว่าปราศจากการส่วนผสมของนมนะคะ แล้วก็สำหรับสาวๆนะคะที่กลัวอ้วนไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าอันนี้ไม่มีน้ำตาลนะคะสำหรับจุดเด่นนะคะของคาริสตัวนี้นะคะก็คือจะเสริมสร้างในเรื่องของคุณภูมิคุ้มกันของร่างกาย ลดภูมิแพ้ ลดการท้องผูกนะคะ แล้วก็เป็นการป้องกันการติดเชื้อทางเดินอาหารด้วยนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ตัวเดียวนะคะที่อยู่ในท้องตลาดแล้วบอกได้เลยว่าเป็นผลิตภัณฑ์ตัวเดียวที่มี สารไบโอติกเปรียบเสมือนการได้ดื่มน้ำนมแม่ด้วย แล้วก็สำหรับคาริสตัวนี้นะคะ ถ้าทานได้ดีที่สุดก็คือตอนไหน สามารถทานได้ทุกวันนะคะ แล้วก็แนะนำให้ทานก่อนนอนด้วยนะคะ ที่สามารถแต่ก็เราสามารถรับประทานแนะนำได้ทุกเวลาทานอย่างต่อเนื่องได้ทุกวันในเวลาเดียวกันนะคะ เพราะว่าคาริสเนี่ยเอาจริงๆเหมาะสมกับใครนะคะ ก็บอกแล้วว่าคาริสปัญหาหนักๆที่น่าสนใจก็คือสำหรับคนที่ท้องเสียหรือว่าท้องผูกหรือว่าถ่ายไม่สุดนะคะ ที่มีระบบการถ่ายที่ไม่ค่อยดีนะคะ อันนี้คือใช้ได้ดีสำหรับคนที่เกิดปัญหานี้นะคะ เพราะสรรพคุณของเขาเนี่ยดีมากเพราะว่าเป็นไบโอติกนะคะ เป็นสารที่อยู่ในตัวเดียวกับน้ำนมแม่นะคะสำหรับคาริสตัวนี้นะคะ มีช่องทางในการจำหน่ายนะคะ เดี๋ยวก็จะลงเอาไว้ให้ด้านล่างนะคะไม่ไม่ว่าจะเป็นเอ่อเป็น Line ID หรือ Line แอดนะคะ หรือว่า call center แล้วก็มีเบอร์โทรให้ด้วยนะคะ เดี๋ยว Larva Channel นะคะ จะลงช่องทางการจำหน่ายของตัวนี้ให้ ราคาถูกมาก หนึ่งพันห้าสิบ บาท สามารถหาซื้อได้นะคะ ทานดีมีประโยชน์ด้วยนะคะ เป็นการสร้างเสริมร่างกายของเราลดภูมิแพ้แล้วก็ลดการท้องผูกได้ดีนะคะ วิธีการกินก็ง่ายๆเลยนะคะ ก่อนนอนฉีกซอง แล้วก็ ทานได้เลยแล้วก็ดื่มน้ำตามนะคะ ก็ปกติในวันในวันแรกๆของเอนะคะ คือเอจะแบบว่าเป็นคนที่มีอาการแบบว่าเอ่อท้องอืดมาก ท้องอืดนะคะ ท้องอืดแต่ทีนี้ว่าด้วยด้วยด้วยตอนนี้บอกได้เลยว่าสิบวันที่ผ่านมานะคะเอ่ออาการท้องอืดเนี่ยไม่มีอาการจุกเสียดก็ไม่มีนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า เอ่อใส่เสื้อผ้าก็ไม่อึดอัดนะคะ ก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะคะ แล้วก็ ท้องก็ไม่ใช่ถึงกับตัวเองเป็นคนท้องแบนนะคะ แต่ว่าก็ไม่ไม่ถึงขนาดว่าท้องอืดหรือว่าใส่ชุดออกมาแล้วท้องป่องเลยนะคะ อันนี้ก็จะรู้สึกว่าทานแล้วก็ดีขึ้นอาการท้องก็จะลดจุกเสียดได้ดี ฝากนะคะสำหรับคาริสผลิตภัณฑ์ดีๆของเรานะคะ เหมาะสมกับร่างกายของเราค่ะ แล้วพบกับลาวาชาแนลได้ใหม่นะคะ กับผลิตภัณฑ์ดีๆแล้วก็คลิปดีๆนะคะ แล้วเราก็จะมีคลิปสนุกๆของลาวาชาแนลอีกต่างหากให้เพื่อนๆคอยกดกระดิ่ง กดแชร์ กดไลค์ Subscribe แล้วก็กดติดตามลาวาชาแนลด้วยสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย อาหารดีกับคาริสนะคะ